รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดกับผมเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณในเช้าวันหยุดแบบนี้นะครับรายการของเรานะครับเหมาะสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหาร หรือคนที่อยากจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเองครับเพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปหาร้านอาหารที่มีการตกแต่งสวยๆและมีเมนูเด็ดๆนำมาฝากกันครับ แล้ววันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับที่ผมพาคุณผู้ชมออกนอกสถานที่มาที่จังหวัดนครราชสีมาที่อำเภอปากช่อง มาหาร้านอาหาร ซึ่งบรรยากาศใกล้ชิดกับธรรมชาติ และที่สำคัญเขาบอกว่าร้านนี้มีของตกแต่งมากมายทีเดียวครับกับร้านบ้านไม้ชายน้ำมาดูกันครับว่าร้านนี้จะสวยงามแค่ไหน และจะมีเมนูจานเด็ดเป็นเมนูอะไรไปดูพร้อมๆกันครับ
ช่วงเมนูจานเด็ด
และตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับคุณชาญชัยสถานสถิตนะครับเจ้าของร้านอาหารบ้านไม้ชายน้ำนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องบอกเลยว่าร้านเนี่ยอยู่ใกล้กับธรรมชาติมากๆเลย
ครับ
แล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยมีของให้ดูแล้วก็ของที่น่าสนใจหลายอย่างทีเดียว
ฮะ
ต้องถามคุณชาญชัยเลยว่าการตกแต่งร้านของเราเนี่ยตกแต่งยังไงบ้างครับ
คือบ้านไม้ชายน้ำเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่มาเป็นร้านอาหารเนี่ยนะฮะเป็นบ้านอยู่อาศัยแล้วของที่ตกแต่งที่เห็นอยู่ในร้านเนี่ยมันเป็นของสะสมของเราเอง
ครับ ครับ
ซึ่งใช้เวลาสะสมมาประมาณ40ปี
อืม
นะฮะจะเห็นหลากหลายไปหมด
ครับผม
นะฮะแล้วก็พอตอนหลังเนี่ยก็มีคนมาเยี่ยมชมพอมาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูบรรยากาศและบรรยากาศดีก็พูดว่าเอ๊ะน่าจะมีอาหารขายนะ
อ่า
เราก็เลยมีดำริคิดกันขึ้นมาว่าเอ๊ะตรงนี้ก็น่าจะเปิดขายอาหาร
ครับผม
ก็เลยเปิดนับจากเวลานั้นถึงเวลานี้ก็15ปีแล้ว
อ่า
ที่เริ่มคิดขายอาหาร
ครับผมแต่ว่าวันนี้ครับเรามาที่นี่เพื่อมาหาเมนูจานเด็ดนะครับสำหรับเมนูแรกวันนี้คืออะไรครับ
เมนูใครมาบ้านไม้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะฮะคือหมูสะเต๊ะสูตรบ้านไม้ครับ
ครับผม และความพิเศษของหมูสะเต๊ะบ้านไม้นี่คือ
คือเรา ปกติหมูสะเต๊ะเนี่ยเราก็จะคัดหมูอย่างดีเนื้อหมูอย่างดีนะฮะแล้วสูตรในการผสมเนี่ยเราจะใช้สมุนไพรไทย
ครับผม อืม
เพราะเราเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ครับ
แล้วเวลาทานเนี่ยจะรู้สึกได้กลิ่นของสมุนไพร
อา
ส่วนน้ำจิ้มเราเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้ม รสชาติซึ่งค่อนข้างที่จะแบบเป็นไทยๆแท้ๆเลยเป็นสูตรเก่าดั้งเดิม
ครับ อาเรียกว่า แต่ว่าเมนูเด็ดของร้านนี้ไม่ได้มีแค่เมนูนี้เมนูเดียวครับไปดูเมนูอื่นๆกันดีกว่า และตอนนี้ครับบนโต๊ะก็มีแต่เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยเห็นหน้าค่าตาแล้วมาดูกันดีกว่าครับว่ารสชาติจะอร่อยหรือเปล่าผมขออนุญาตลองชิมเลยก็แล้วกันนะครับ
ครับเชิญแล้วเชิญ
ต้องขอบอกว่าทุกๆจานเนี่ยเป็นเมนูจานเด็ดจริงๆครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้คือราคาครับแต่ละจานราคายังไงครับ
หมูสะเต๊ะนี่นะฮะราคาเราขายพร้อมกับเสิร์ฟพร้อมกับขนมปัง
ครับผม
ก็ชุดละ100 บาท
อา
นะจะมีหมูสะเต๊ะมีขนมปังมีอาจาดแล้วก็มีน้ำจิ้ม
ครับผม
ครับแล้วก็จะมี หมูผัดสตอ
ครับผม
อันนี้ก็ราคา180 บาท
ครับ
นะฮะส่วนนั้นปลาอินทรีนี่ก็อันนี้ยอมรับว่าต้นทุนสูงเพราะเราต้องสั่งปลาเป็นปลาสดมา
ครับ อา
ราคาก็280 บาท
อืม
ต่อจานนะครับส่วน ชะอมผัดไข่นี่ก็ราคา150 บาท
อืม
ครับ
ก็เรียกว่าราคาไม่ได้สูงนะครับจริงๆแล้ว
ครับก็ราคาก็คือกลางๆคือผู้บริโภคก็มาทานก็ทานก็ได้สบายๆไม่หนักกระเป๋า
ครับผมและที่สำคัญคือรสชาติที่ได้กับคุณภาพของตัววัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ย
ครับ ครับ
ถือว่าเหมาะสมกับราคามากๆแล้ววิธีการในการที่เราจะเลือกวัตถุดิบนำมาใช้ในการประกอบอาหารนี่เรามีวิธีการยังไงครับ
ครับ ก็คือหนึ่งเรา มีจุดประสงค์ก็คือว่าสำหรับแขกที่มาบ้านไม้ชายน้ำเนี่ยคือลูกค้าทุกคนเนี่ยไม่ได้แบบว่าหลงเข้ามานะตั้งใจมา
ครับผม
ฉะนั้นอาหารที่เราทำที่นี่เราจะคัด วัตถุดิบที่ดีจะเป็นเครื่องปรุงรสหรือจะเป็นเนื้อจะเป็นปลาจะเป็นวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราพยายามที่จะเอาของที่ดีที่สุดมาใช้
อืม
ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นใครที่มาทานที่นี่มั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยต้องสุดยอดจริงๆ
ครับ ใช่
แล้วก็สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะมีร้านอาหารสวยๆแบบนี้แล้วก็อยากจะทำร้านใหญ่ๆแบบนี้เรามีวิธีการแนะนำยังไงเขาบ้างครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ เราคิดว่าหนึ่งทุกอย่างต้องทำด้วยใจ
ครับผม
นะฮะเพราะว่าอย่างลูกค้าเนี่ยเราทำการที่เราขายของแล้วเนี่ยแล้วลูกค้ากลับมาหาเราเนี่ยนี่คือการผลสำเร็จในการประกอบอาชีพใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าเขาทานครั้งหนึ่งแล้วเข้าไปแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเรา
อา ใช่ ครับผม
ฉะนั้นวิธีการก็คือว่าหนึ่งก็คือเราตั้งใจเต็มที่คือมีใจมีใส่การใส่ใจก่อน
อืม
นะแม้กระทั่งเรื่องสภาพแวดล้อมต่างๆนะภูมิประเทศการจัดบรรยากาศต่างๆพวกนี้
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือรสชาติอาหาร
อา
ต้องพยายาม control อาหารให้ดีฉันเลือกวัตถุดิบที่ดี
เรียกว่าใครอยากจะมีร้านอาหารดีๆแล้วก็ลูกค้าแน่นๆแบบนี้นะครับอย่างแรกคือต้องใส่ใจเลย
ต้องใส่ใจ
ใส่ใจทั้งบริการทั้งคุณภาพอาหารแล้วก็ใส่ใจทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวด้วย
ครับ ครับใช่ฮะ
แล้วถ้าสมมุติแฟนๆรายการอยากจะมาอิ่มอร่อยแบบนี้บ้างเนี่ยจะมาได้ยังไงครับ
คือมาไม่ยากเลยนะครับคือมาถึงอำเภอปากช่องเนี่ยนะฮะขับเข้ามาเนี่ยจะผ่านทั้งหมด3ไฟแดง
ครับ
พอถึงไฟแดงที่3เนี่ยซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าประตูอีสานจะเป็นสัญลักษณ์ของปากช่องคือเขาแคน
อืม ครับผม
พอถึงเขาแคนก็เลยไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับเราอยู่ตรงข้ามเขาแคนเลยครับแล้วเข้ามาในซอยอีก300
อ๋อ
เมตร
ครับผม
นะครับถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาไม่ได้หลงทางไงก็โทรสอบถามได้
ครับที่หมายเลขอะไรครับ
หมายเลข0816602826 หรือหมายเลขโทรศัพท์บ้านก็044314236 ครับ
เรียกว่าใครที่สนใจอยากมาก็มาได้
มาได้เลยครับ
ไม่ได้เลยนะฮะและที่สำคัญคือถ้าเป็นแฟนรายการดูรายการอยู่มาทานนี้ได้ส่วนลดด้วย
ถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ยก็แจ้งกับพนักงานได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะสั่งเอาไว้ว่าถ้าเกิดมาจากรายการนี้นะครับเราจะมีส่วนลดให้
ครับ ครับ
10%
อา
ครับ
เรียกว่านอกจากได้เจอบรรยากาศดีๆแล้วอาหารอร่อยๆยังได้รับส่วนลดด้วยนะครับใครที่อยากจะอิ่มอร่อยแบบผมก็มาได้เลยนะครับที่ปากช่องบ้านไม้ชายน้ำครับ สำหรับร้านอาหารที่บรรยากาศใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้และความอร่อยระดับมืออาชีพทางรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดก็ขอมอบเกียรติบัตรและของที่ระลึกจากทาง เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะขอมอบไว้ให้กับคุณชาญชัยและร้านบ้านไม้ชายน้ำครับ
ขอบคุณครับ
และช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะครับเราจะพาไปดูวิธีการคัดเลือกวัตถุดิบเพื่อนำมาประกอบอาหารสำหรับเมนู Recommend ครับ